ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาไปเซ็นแกะหย่าเสร็จจะเกิดอะไรขึ้นกับคู่ของแม่คู่นี้
แล้วเขามาคุกเข่าอย่างนี้แม่เอาไหม
แต่เขาลุกไม่ได้แล้วนะ
ฮะก็คุกเข่าแล้วลุกไม่ได้เลยทั้งคู่ไง
ทำไมอ่ะ นั่นน่ะสิ
แม่คบไหมแม่จะคบไหมฮะ
ครบครบ
เออ
อ่า
เขาแบบเป็นเป็นเป็นเพื่อนกันไง
นั้นแสดงแม่ก็มีใจอะเซ
ก็เป็นคู่กัน ก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เออ
แม่ก็มีใจด้วยเซ
คือ เขาเป็นคนดีนะคะเขาเป็นคนที่มีมันสมองคิด
อืม อืม
เขาจะคิดคิดอะไรให้คุณแม่เรื่องคดีเนี่ย
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แง่มุมนั้นคุณแม่อย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะโหจนคุณแม่มึนหัวเหมือนกัน อ๋อ
อย่าเพิ่ง
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง